สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้พอดีเฮากำลังสิออกไปเลาะซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาให้กับครอบครัวของสามพ่อแม่ลูก ที่ว่าอยู่ไกลๆเฮือนบ่าวดำนี่แหละเนาะพอดีอ่ามีผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะเพิ่นให้อ่านำข้าวสารอาหารแห้ง ไปให้กับครอบครัวของท้าวดื่มเนาะ เป็นครอบครัวของสามพ่อแม่ลูกขันเดียวเฮาไปเลาะซื้อเครื่องเนาะแล้วก็เฮาสินำเครื่องของจนนั่นแหละ ไปให้กับอ่าสามพ่อแม่ลูกกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปกับ อันนี้คือเก่าล้อของเฮานี่คือเก่าเพราะว่าเฮาก็ เดี๋ยวใส่แต่ล้อแหละคนเครื่องไปใส่มาใส่ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ยืนนี่ก็แม่ยืนนี่บ่เอาใหม่แม่ เอาใหม่เยอะไปแล้วก็ค่อยชี้เออไปเออ
มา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 ขี่ก่อนขี่ละห้องจิ้ววิววิวเด้อ เนอะ
เช็ดน้ำตาก่อน
ห้องเลย มาห้องเลยขี่ได้เช็ดน้ำตาเลย เช็ดน้ำตาเด้อ
มันเล็กเป็นสนะอีกก็หันแหละ
เออห้องเอ๊ะบืนบืนบืนเนอะ ไปแหละ
ไม่อยากเรียนจังหน่อย
พุ่นเป็นเป็นเป็นกล่องพุ่นดู
ปิ้นหน้ามาทางนี้เออ
ไม่อยากให้จังหน่อย
วิววิวเออ
เอ้ย
นะท่านผู้ชมกะตอนนี้เขากะ
หน้ามาทางคุณแม่ปิ้นหน้าหาอันนี้คุณแม่
กำลังที่เอาเครื่องไปให้อันครอบครัวเท่าเดิมนะพอดีร้านน้อยเป็นยักษ์ขี้ล่อมาสั่นดีใจอ่ะ หัวแม่ หัวแง่งเออ แม่นหัวแล้วนี่นะ รถของเฮาเนี่ยไปได้ทุกสถานที่นะพี่เนาะ มาช่วยกันช่วยกันยกบัดนี้ เอาเข้ามาให้ มา
นี่ไปที่นี่
ลงไปดิ
ไปที่นี่
เออ
นี่ก็แม่นได้
เออแม่นหมดเลยแหละ เข้าหาสิบโลแล้วก็อันนี้สองอัน เอานี่นะมานักเข่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ต้องเอาตังค์ทำเด้อ
โอ้ยขาดเลย นี่จะ ไป
บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัดค่อยนะ
อ่า ตั้งน้ำกันฮะ นั่งวันนี้ เมียดู
ไปให้ เมื่อให้
มาให้
มาละ
ไป ถ่ายเหือนนี่พอนั่นไหม
นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เขาก็เอาเครื่องมาให้กับครอบครัวของเฒ่าดื่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็มีข้าวสารนี่ ห้าสิบกิโลเนาะ ก็กิโลหนึ่งเจ็ดพันถึกอยู่เป่าหนึ่งสามแสนห้าสิบพันกีบเนาะพี่น้องแล้วก็ ยำยำนี่แก๊สหนึ่งแก๊สห้าสิบพันกีบเลยก็ ปลากระป๋องนี่สองแพ็คแพ็คหนึ่งห้าสิบพันก็เป็นหนึ่งแสนกีบรวมทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ห้าแสนเต็มพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มามอบให้กับทางครอบครัวเฒ่าดื่มเมียดูเมียไปหยัง
ไปให้
เมียไปให้อ่า
ไปเสียให้
แล้วก็เพิ่นนี่ก็เอาลูกอยู่เฮือนเนาะเปลี่ยนกันไปเนาะ
แม่นละ
บางเทื่อก็เมียไปบางเทื่อก็ผัวไปคันถามว่าไปทั้งสองอ่ะบ่มีไผเอาอีนางน้อยนี่เนาะพี่น้อง เป็นอะไรเขาให้เป็นยังงามบ่
หางาม
ออกเลยดิ
ออกแล้ว
ก็ให้ของเพิ่นเนาะ ก็ข้าพเจ้ากับทางอ่าเมียก็ได้ไปซักน้ำเพิ่นก็ <laughs> แล้วก็ติดอยู่ให้หันน้ำเพิ่นจนเฒ่า แล้วมือมื้อนั้นเนาะจึงได้กลับมาแต่ว่า เพิ่นก็เฮ็ดให้กว้างสมควรเนาะพี่น้องหมดมือเฮาซักบ่แล้ว เนาะ ก็ปีนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่าสิเป็นแนวใดก็วางนี่ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละฟ้าแดดแบบนี้แหละพี่น้อง แดดแดด เข้านี่ย่านตายอยู่นะเนาะ มันคันมันแดดแบบนี้ต่อไปนะ แนวนี้แหละพี่น้องฝนฟ้าอยู่บ้านเฮาก็ ปีดีเด้ปีบ่ดีเด้ นะก็ สิบ่มีหยังหลายได้อคลิปนี้ก็มามอบเครื่องซื่อๆก็เนาะสำหรับเครื่องของสวนที่ว่าเฮาเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะเพิ่นได้อุปถัมภ์มา ก็คือพระมหาจรุนอินทองเนาะ เพิ่นจำวัดอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะก็ได้อุปถัมภ์เครื่องส่วนนี้มาก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะก็ทางเจ้าของเฮือนมีหยังอยากเว้ากับทางพระอาจารย์เพิ่นก็เว้าผ่านกล่องเฮานี่แหละเป็นขอบอกขอบใจเพิ่นน่ะอ่า
ขอขอบอกใจที่ เอาเครื่องของที่มาช่วยเหลือ ทาง ครอบครัวของ สามพ่อลูกสามแม่ลูกเนาะ ก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงดี ให้มี ความสุขตลอดไป
เนาะท่านผู้ชม
ขอขอบใจ
ก็เป็นครั้งแรกนะที่ว่านับตั้งแต่เฮาไปมาที่ว่าเฮาได้ยินคำคำเว้าคำว่าแบบนี้เนาะก็ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มลึงกล้องแล้วเนาะบ่บ่ตื่นแล้ว คือตอนทำอิฐนี่น่าจะตื่นกล้องเนาะก็คือเว้าบ่ค่อยเป็นนี่อันนี้ก็คือลูกสาวของเพิ่นเนาะ เป็นได้ดอกไฟใส่ดีอยู่บ่ไฟ
ดีดี
อ่ามีไฟใช้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ เฮาก็บ่ลำบากพอปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็แต่ก็แนวใดก็ต้องสู้ต้องซนต่อไปนั่นแหละ ว่าอาชีพของเพิ่นก็คือเฮ็ดไร่หั้นเป็นหลักเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ปีใดฝนฟ้าดีเฮ็ดก็ยังได้ข้าวได้น้ำพอกินปีใดฝนฟ้าบ่ดีก็ คือจั่งสองปีแล้วเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากเนาะพี่น้องแต่ก็ สู้ต่อไป เนาะก็ สำหรับข้าพเจ้าเองเนาะในนามที่ว่าเป็นสะพานบุญเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญเนาะที่ว่าช่วยสนับสนุนมาทางครอบครัวของท้าวดื่มแล้วก็หลายๆครอบครัวเนาะที่ว่าเราได้ไปมอบเครื่องช่วยเหลือบริจาคเนาะเจ็บบ่ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะขอให้ท่านอาจเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกๆประการเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ พวกเราก็ต้องขอจบขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีแต่พอดีลานตัวน้อยนี่ก็ซนเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยนะบ๊ายบายนะบัดนี้ บ๊ายบาย